สวัสดีครับ วันนี้เป็น EP เปิดตัวช่องของ แอนเอ็ม Family Channel นะครับ ใครที่บังเอิญเข้ามาดูหรือว่า ตั้งใจเข้ามาดูก็ ยังไงก็ฝาก กดติดตามให้กับช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ เพราะว่า ทางเรานี่ก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะได้ดูคลิปของตัวเอง แล้วก็ได้ดูบรรยากาศเก่าๆ เวลามันผ่านไปอะไรอย่างนี้ครับ แต่ทางช่องของเราก็จะมีคอนเทนต์ที่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนะครับ ส่วนมากจะเป็นกับครอบครัวหรือว่า หลักๆก็จะมีต่อนก ของผม ซึ่งผมก็เป็นคนชอบต่อนกเขาก็คนที่ ชอบนกเขา เล่นนกเขาอะไรอย่างนี้ก็ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ ก็เข้ามาดู มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ แบบเอาสุภาพนะครับ อย่าด่าเยอะผม เป็นคนอ่อนไหวง่าย <laughs> แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับครอบครัว ทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็แต่หลักๆก็มีนี่นะครับ ต่อนกเขากับตากล้องก็เป็นแฟนผม ครับ แล้วก็ ยังไงก็ฝากไว้อีกช่องหนึ่งของเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ แล้วก็ ต่อเนื่องจากคลิปแรกที่ผมลงไปนะครับ คือ มันเป็นพะเนียด ตัวใหม่ที่ผมซื้อมาใช้กับนกเล็ก ใช้กับนกเขาเล็กนะครับ ก็คือนี่ครับ ตัวนี้นะครับคือคอนพะเนียดเนี่ยตรงนี้ครับเขาจะทำติดกับคันฟาดเลยครับ ทีนี้โอกาสที่มันจะพลาดเหมือนคลิปแรกอ่ะ มันมีอยู่แน่นอน 100% ผมคิดยังไงก็ต้องออกมาอย่างนั้น เพราะผมก็ใช้มา ก็เพื่อนๆนะครับ คือเราใช้กับนกเล็กอ่ะเนี่ยคอนพะเนียดที่ผมตัดแล้ว เนี่ยผมจะเอานิ้วหรือว่าความกะเอาครับคาดคะเนเอาว่า นกเล็กมันตัวเท่าไหร่ พอเวลามันกระโดดใส่ ปลายคอนพะเนียดอ่ะมันก็จะตาข่ายเรานี่ก็จะคุมหรือครอบมันไว้ได้ มันก็จะไม่หลุดเหมือนตัวที่คลิปแรกที่ผมลงนะครับ เพราะถ้าเป็นตัวหมายของเราตัวที่เราอยากได้อะเราจะเสียดาย แล้วอีกนานกว่าที่มันจะ หลงเข้ามาโดดใส่พะเนียดนะครับ วิธีแก้ก็มีแค่นี้แหละครับ จากประสบการณ์แต่เพื่อนๆที่เคยเล่นนกเขา เพื่อนๆที่อาจารย์ที่แก่วิชาแล้วอะ ก็จะรู้วิธีแก้ แต่ก็ไอ้คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นสอนมือใหม่แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็วิธีแก้ง่ายๆครับแค่นี้ครับคือตัดคอนออกแล้วก็กะเอา ว่า ตัวไอ้นกถ้าใช้นกเขาเล็กเราก็กะให้มันเท่านกเขาเล็ก ถ้าใช้กับนกเขาใหญ่ก็กะให้มันเท่านกเขาใหญ่ อย่าไปตัดมากครับสั้นมากนกก็จะไม่ค่อยกระโดดนะครับ โอเคครับเป็นคลิป เป็น EP แรกที่เปิดตัวช่องแล้วก็วิธีแก้ของ คลิปแรกที่ผมลงนะครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคน ฝากพี่ฝากน้องชาวอีสานนะครับเขามาดูและเขามาเบิงมากด Subscribe กด ติดตามช่องของแอนดี้เอ้ยไม่ใช่ แอนเอ็ม Family Channel นะครับยังไงก็ฝากไว้อีกช่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ